Hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. You don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, see you're beautiful. We're stars and we're beautiful. Oh, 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 you don't have to change a thing, the world could change its heart. No scars, see you're beautiful. We're stars and we're beautiful.
นี่ก็เสร็จงานสักที มันจะมีใครมาช่วยหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย ฉันมีสมาชิกคนใหม่นะ สวัสดีจ้าเอ๋ตัวเอง โอ้โห กูตกใจหมดเลย ไอชิบหาย โอ้ ขอโทษครับท่าน พอดี ผมมาจ้าเอ๋ท่านหน่อย โอ้ไอ้เหี้ยตกใจหมด อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ เราอยู่รายการช่อง B N B S ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าทำผมทำไมมีคนหนึ่งอ่ะที่มาหาบ้านผมนะเขาก็ไม่ได้เป็นใครเลยครับเขาก็คือนายมิสโซโลนั่นเองจริงเหรอครับ คุณใช่เหรอครับ นายมิสโซโลเนี่ยแกไปไหนไม่รู้นะคือแกมาจ้าเอตัวเองแล้วเขาก็ไปไหนก็ไม่รู้นะใช่ครับแกเปิดประตูแล้วก็ไปแล้วโอเคนะ ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft ล่าแอปออนอีกเช่นเคยนะก็เป็นคลิปพิเศษเลยก็ว่าได้ที่มีพี่แกเนี่ยมาบ้านผมนะ ซึ่งจะเป็นยังไงไปรับชมได้แล้ว เดี๋ยวผมไปคุยพี่แกข้างนอกก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเอาเดี๋ยว Minecraft อีกสัตว์ต้องขออภัยเกมตัดด้วยนะ คือกูไปเผลอกดออกไอชิบหาย โอ้ไม่น่าเลยกะจะไปปรับ setting ซะหน่อยขออภัยนะ คือโอเคนะ เดี๋ยวผมจะไปคุยกับพี่นายมิสโลงนั่นเองครับ ชื่อแกก็บอกแล้วโอ้โหชื่อแม่งจะพิสดารไปครับเนี่ยนายมิสหลงนะครับแต่พี่แกไม่รู้ไปไหนครับเนี่ยเห็นพี่แกมาจะเอตัวเองแล้วก็ไปข้างนอกแล้วมาเลยจังหวะนี้โอเค ผมจะไปข้างนอกแล้วกันนะโอ้โหประตูก็มีมึงกระโดดหน้าต่างครับเนี่ยใช่แล้วอ้าวสวัสดีครับ คุณนายมิสหลง สวัสดีครับผม ผมนายมิสหลงนะครับ โอ้โหมาแล้วครับ นี่คือพี่แกนะครับพี่แกสุดหล่อใส่แว่นตาสีดำแต่กูก็ใส่แว่นเป็นกระดาษเลยชิบหายก็ใช่เลยครับท่าน วันเนี้ย ผมเนี่ยจะมีอะไรมาบอกกับท่านหน่อยนะคุณไมเคิลจริงเหรอครับใช่แล้วอ่ะผมชื่อว่าไมเคิลนะโอเคตอนเนี้ยได้ข่าวว่าตอนเนี้ย มันมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งอะ ที่เองเกตอ๋อไอโถส้วมนะผมล่าไปแล้วไม่ใช่เหรอครับคุณนายมิสหลงก็ใช่เลยครับไอตัวนั้นมันเป็นตัวที่โหดก็จริงนะที่เองไปล่าใช่ไหมใช่ครับอ๋อไอตัวนั้นเหรอมันก็โหดนะแต่มันเป็นอมตะด้วยนะแต่ฉันมีได้ตอนนี้ได้รายงานสายของเราไม่ได้บอกบอกว่าตอนเนี้ยมันมีโถส้วม skibidi สี่ตัวมันบุกที่สวนสนุกแถวแถวใกล้ๆเราเลยจริงเหรอครับคุณนายมิสหลงใช่แล้วครับนั่นแหละตอนเนี้ยทางเราอ่ะ เอ บี บี ก็ตอนนี้มีประชาชนได้รับแจ้งว่ามันน่ะไปฆ่าคนน่ะไปประมาณน่าจะสิบคนแล้วจริงเหรอครับคุณใช่เหรอครับมันมาตั้งสี่คนโอ้โหและไอตัวที่ผมล่าไป skibidi โถส้วมท่านชมจำคลิปเก่าได้ไหมผมล่าไปแล้วหนึ่งตัวครับแต่ตัวนั้นแม่งโหดจริงนะมันฆ่าผมเป็นอมตะได้ถือว่าแม่งโหดจริงเพราะว่าทำไมมันฆ่าอมตะกูได้เพราะว่ากูใส่สคริปต์ไอ้นี่ไงสคริปต์แบบไม่ใช่ไม่ได้เป็นสคริปต์ของแอปออที่ผมใช้ในปัจจุบันไงนั่นแหละครับมันก็สามารถฆ่าผมตายได้ แต่ถ้าเป็นตัว skibidi สี่ตัวนี้ผมไม่รู้มันจะกระจอกหรือมันจะเทพหรือเปล่านะก็ต้องลองดูความสามารถของมันเนาะ โอเคเพื่อไม่ทำการให้เสียเวลามากเราไปกันเลยโอเคมานายมิสหลงจะมากับฉันไหมโอ้ก็ได้ครับท่านผมมาด้วยก็แล้วกันโอเคท่านั้นมึงขึ้นรถเลยนะโอเค เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผมขึ้นรถไม่ได้อ่ะเอามึงขึ้นรถไม่ได้เนี่ยนะเออช่างแม่งเลยท่านั้นมึงตามกูมาแล้วกันนะ มาเลย พี่แกเนี่ยมึงก็ขึ้นรถไม่ได้เหมือนเดิมไม่รู้พี่แกเป็นห่าอะไรครับ จู่ๆก็ขึ้นรถไม่ได้ใช่ไหมมาเลยแถวตรงนี้ใช่ไหม มาเลยให้พี่แกตามมานะ ไม่รู้พี่แกจะตามมาถึงหรือเปล่าเนี่ย โอเคจอเลยตรงนี้ใช่ไหม โอเคครับนี่ผมมาถึงแล้วโอ้โหพี่แกมี skill warp ด้วย skill วิ่งเร็วนั่นเนี่ยผู้ชายเลยครับท่านโอเค มาเลยจังหวะนี้เอาพี่แกมึงจะไปไหนอะเอา มึงเป็นไบโพล่าปะเนี่ยจู่ๆมึงก็เดินไปข้างนอกจู่ๆก็ตามกูอะไรของมึงเนี่ย ขอโทษครับท่านที่ทำให้เสียเวลาโอเคมาเลยเพื่อไม่ทำการให้เสียเวลามากนะครับ เราก็ลุยแม่งไปเลย นี่ไงท่านผู้ชมโถส้วม skibidi โถส้วมนี่หว่าเฮ้ย เนี่ยท่านผู้ชมมันกำลังจัดงานปาร์ตี้กันอยู่นะครับ เอาจังหวะนี้ เอาพี่นายมิสหลงตามฉันมาโอเค เอออ่ะอ่ะโอ้โหพี่แกเปิดก่อนแล้วชมเอาเข้าไปครับจังหวะนี้โอ้โหแม่งมาเปิดผมก่อนเลยเฮ้ออ่ะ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  คนบอกเลยว่า skill ของมึงแม่งกระจอกยิงเอ้าทำไมมันฆ่าไม่ตายวะเนี่ยทำไมมันไม่สบทบทับท้าเลยครับเนี่ยเฮ้อกระจอกนะไอ้ skibidi โถส้วมคิดว่ามึงจะฆ่าคนอย่างกูได้เหรอฟันไม่เถอะไอ้กระจอกเอาแล้วประชาชนไปไหนหมดเนี่ยอ๋อก็ไอ้ประชาชนที่อย่างนั้นเหรอพวกเราฆ่าตายไปหมดแล้วเฮ้อฮ่าฮ่าฮ่าจริงเหรอใช่แล้วไอ้หน้อยนะแกบังอาจมาทำร้ายประชาชนสุดที่รักของกูกูรับไม่ได้จริงๆเลยคนอย่างมึงเนี่ยใช่แล้วและทำไมล่ะ โอ้โหพี่นายมิสหลงเปิดก่อนได้เปรียบเลยครับชมโอเคจังหวะนี้ ให้พี่แกเปิดก่อนเลย พี่แกนี้ใช้อาวุธประชิดอย่างเดียวนะ คือพี่แกไม่ได้ใช้ปืนนะ เพราะว่าพี่แกก็บอกเลยว่าใช้ปืนมันกระจอกเกินไปคนอย่างมันต้องเล่นอาวุธประชิดแล้วล่ะ โอ้โห อาวุธประชิดแม่งก็โหดเกิน แล้วไอ้ตัวที่หนึ่งไปไหนวะ ไอ้ตัวที่หนึ่งมันไปไหนวะท่านผู้ชม เห็นมีตั้งสามตัวท่านผู้ชมคิดดูดิ ผมต้องหาแม่งก่อนวะ ไม่รู้มันจะไปแอบอยู่ตรงไหนอีก เดี๋ยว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 ไอ้สี่ตัวตัวนี้กี้ไปไหน เห็นสายได้รับแจ้งมานะเนี่ย โอเค ผมต้องหาแม่งให้เจอ ให้พี่แกเปิดก่อนเลย โอ้โห พี่แกมึงก็ไปเปิดสิ <laughs> แกคิดจะหนีฉันไปไหน ทุยกูไม่ได้หนีมึงหรอกไอ้ควาย มึงอย่ามาอ้างดีกว่า โอ้ยกระจอก กูไม่ได้หนีคนอย่างมึงหรอก แต่กูหาเพื่อนมึงอะเพื่อนมึงไปไหน ฉันไม่บอกแล้วว่าเพื่อนมันอยู่ไหนอะเฮ้ย โอ้โห มึงไม่บอกใช่ไหม ได้ และไอ้เพื่อนมึงไปไหนครับเนี่ย กูไม่เห็นมึงเลยว่ะเพื่อนมัน แบบนี้ผมต้องเปิด skill พิเศษแล้ว skill นี้ก็คือ skill creative นั่นเอง skill แบบสร้างสรรค์นั่นเองครับ ผมเปิด skill นี้ในการหาแม่งดีกว่าครับ มาเลยเพราะว่า เอ บี บี เรามี skill แล้ว แต่มันทำอะไรเราไม่ได้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะหาแม่งทั่ว map เลยดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เปิดเลย กูใช้ skill นี้แม่งเลย เพื่อฮ่าฮ่า skill ที่สามารถบินได้ครับ มันอยู่ไหนวะ เอ้ยกูเจอมันนะ มันน่าจะอยู่ อ๋อ นี่ไง อยู่ตรงนี้นี่เอง กูเจอแล้ว โอเค เรียบร้อย จังหวะนี้ก็ปิดโหมด Creative ได้เลย ไปเลย เพราะว่า เอ บี บี นายไมเคิลเนี่ย แกเนี่ยมี skill แบบสามารถแบบมอง สามารถปรับเป็นโหมด Creative ได้เองครับ เพราะ Minecraft มันก็มี skill แบบนี้อยู่แล้วไง มาเลย เพราะว่าเป็นระบบไง โอเค มาเลย มาเลย มา โอ้โห พี่ อานายมิสหลงจากไกลตัวนั้นไป ไอตัวนี้มันเหลืออีกตัวหนึ่งผมเจอแล้วมันไปอยู่ในในบ่อน้ำนั่นเอง โอ้โห แม่งเนียนเกินชม มาเลยจังหวะนี้ มันไปไหนวะ ผมเห็นมันอยู่นะ อยู่ตรงเนี้ย มาเลย กูจะฆ่ามึงให้ได้เลยไอตัวเนี้ย เออ ฮ่าฮ่าฮ่ามึงอย่าคิดว่ามึงจะเนียนกูนะ มึงกลัวกูเหรอไอ้กากเอ้ย กากบ้าเลย ฉันไม่ได้กลัวคนอย่างมึงหรอก โอ้โห มึงพูดอย่างนี้ถือว่ามึงใจกล้าน่าดูนะเนี่ยใช่แล้วไง ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะฆ่าแกให้ได้เลย ทุย มึงก่อนจะฆ่ากูอ่ะ มึงหัดดูตัวเองก่อนไหม ก่อนจะมาสู้คนอย่างกูอ่ะ มันอีกล้านปีไอ้โง่ มึงเจอเคี้ยวหน่อย ปุ๊บนี่ เป็นไงมึง มาดิ โห มาเลยมึงมาทั้งสี่สองพี่น้องสี่พี่น้องแล้วมึงมาแล้วจังหวะนี้ กูจะให้มึงต่อกับกูก่อนเลย ไอ้ชิบหาย โอเค เอ้า มึงจะไปทิ้งบล็อกหามะเขืออะไรวะ นี่ครับ Minecraft ติดเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมคือทำการขุดบล็อกแม่งไปเลย <laughs> <laughs> มาเลยเฮ้อทำอะไรคนอย่างกูไม่ได้หรอกไอ้กระจอกเอ้ยมาตั้งสี่ตัวเลยสี่คนสี่คนสี่คนไอ้วาสี่คนทุยมึงอย่าเล่นเบอร์ไอ้ห่ามาดิครับมาดิจังหวะนี้เปิดก่อนเลยท่านผู้ชมเออเออเป็นไงคนอย่างมึงไม่ต้องเล่นอาวุธอาวุธประชิดหรอกไม่ใช่เดี๋ยวคนอย่างมึงไม่ต้องเล่นปืนหรอกเพราะมันกระจอกไงคนอย่างมึงอ่ะก็ใช่ไงปืนของมันก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกทุยทำอะไรมึงไม่ได้มึงก็เจอพี่นายนาย นายมิสุหลงกับนายไมเคิลหน่อยไหมนี่ไงนายมิสุหลงจัดการไปเดี๋ยวกูจะจัดการทั้งสามตัวเองมาเลยจังหวะนี้โหแล้วไอ้โถสู้ skibidi มันไม่จัดการพี่นายมิสุหลงเนี่ยจัดการแค่ผมคนเดียวอะไรของแม่งว่าเมากว่าชาเมายาแล้วมึงมามึงเจอระเบิด สีแดงกูหน่อยไหม เออนั่นไงพี่แกเปิดก่อนแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห เอาเดี๋ยวตัวหนึ่งตายเอ้าตัวนี้กระเด็นกูนึกว่ามึงตายหาแล้วเฮ้อฮ่าฉันยังไม่ตายง่ายหรอกไอ้โง่ฮ่าคิดว่าจะทานอย่างกูได้หรอเพราะกูยังไม่ตายง่ายหรอกเออมึงไม่ตายง่ายก็ ให้พี่นายมิสุหลงจัดการไปโอ้โหพี่แกนี่เปิดก่อนเลยชมพี่แกเปิดไปกี่ตัวแล้ว เฮ้ยอีกตัวหนึ่งไปไหนอะชมพี่แกเปิดไปแล้วเหรอ โอ้โหเอาจังหวะนี้เอากูยังไม่ทันข้ามเลยเออ ผมว่าพี่แกน่าจะจัดการไปแล้วนี่ไงอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเออพี่แกฆ่าไปแล้วโอ้โหพี่แกนี่เปิดก่อนได้เปรียบเลยกูนี่ยังไม่ได้เปิดเลยชิบหายเอาก็ให้ท่านไหนก็ท่านให้กูช่วยเออไว้ช่วยช่วยมึงให้กูเหลืออีกตัวหนึ่งบ้างดิโอ้โหมึงนี่ก็เปิดก่อนตลอดเลยชิบหายมาเลยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ มาเลยจังหวะนี้ ไอ้ skibidi โถส้วมอื้อเป็นไงมึงมาดิ คนอย่างมึงไม่ต้องเล่นอาวุธประชิดหรอกมาเลยมึงเจอธนู original ในเกม Minecraft หน่อยไหมมาดิ เออเป็นไง โอ้โหพี่แกนี่มึงเปิดอีกแล้วมึงเผื่อให้กูเหลือบ้างเถอะไอพี่นายมิสหลงเอาก็ให้ก็ท่านให้ผมช่วยไงแล้วทำไมอ่ะเออ ให้มึงช่วยแต่มึงก็ต้องให้เหลือให้กูบ้างสิ เออเป็นไง เป็นไงไอโถส้วม skibidi ได้ข่าวมึงไปฆ่าเด็กกระโปรงใช่ไหมก็ใช่แล้วแล้วทำไมล่ะเฮ้ย มึงนี่มันเลวจริงๆไอ้โถส้วม skibidi ก็ก็คนมันเลวอยู่แล้วแล้วมึงจะถามอะไรกูแปลกๆล่ะเออมึงเลวอยู่แล้วก็ดีและพวกมึงไปไหนก็พวกมึงตายโดนพวกมึงฆ่าตายแล้วมึงถามโง่จังมึงนั่นแหละโง่ชิบหาย กูแค่ถามลองเชื่อเฉยๆมึงก็หาได้ว่ากูโง่เพราะ เอ บี บี เราฉลาดจะตายไอ้ไอ้พวกนี้มันลองของดีแล้วโอ้โหมึงนี่เปิดก่อนอีกแล้วพี่นายมิโซหลงไอ้เหี้ยดูดิพี่นายมิโซหลงเปิดก่อนโดยเคียวโยมทูตครับโอ้โหพี่แกนี่แม่งจัดใช้ได้ครับ โอ้โหพี่แกนี่จะเอารางวัลที่หนึ่งไปเลยครับสำหรับผมนะพี่แกนี่เป็นคนที่จะเป็นคู่หูผมตลอดกาลนะ มาเลยมึงเจอระเบิดสโนหน่อยไหมเออนี่ไง ระเบิดนี้โคตรร้ายแรงมากชม นี่นี่นี่เป็นไงบินไปดิเฮ้อเป็นไง แล้วจากนั้นมึงก็เจอปืน minigun หน่อย ปืน minigun นี่แม่งน่าจะแหลกน่าดูเนี่ย อ่ะ โอ้โหแม่งเกมเป็นอะไรไม่รู้ครับ มาเลยจังหวะนี้ นี่มึงเจอปืน minigun หน่อย เฮ้อฮ่าฮ่าสาดแบบแลมโบ้เลยมึงเป็นไงโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าไอ้เอบีบีเนี่ยทำไมฉันฆ่าไม่ตายเนี่ยและไอ้ตัวที่ตัวโหดๆอะมันฆ่าไอ้บีตายฉันไม่น่าเอาฉันไม่ฉันอยากจะเรียกพวกมันนะโอ้โหถ้ากูไม่รีบกำจัดมันเรียกพวกแน่เออฉันจะเรียกในอีกไม่นานถ้าเองกำจัดฉันไม่ได้นะโอ้โหมึงท้าทายมากนะไอ้ skibidi โถส้วมโอ้โหพี่แกมึงเปิดแล้วโอ้โหเอาเห็นมันพูดนี่ผมต้องรีบกำจัดไหมครับท่านถ้าปล่อยมันไว้มันเรียกพวกมาเพิ่มแน่เออจริงเออไหนๆแม่งก็จริงละ มึงรีบจัดการเลยมาเลยจังหวะนี้กูจะเอาธนูลูกดอกจัดการแม่งเลยเออเป็นไง มึงเจอเคียวยมทูตหน่อยเออ มาดิมาดิไอ้ skibidi โถส้วมเออเป็นไงจัดการเลยครับพี่นายมิสหลง เอาแล้วจังหวะนี้เอาเข้าไปยกนะแม่งไม่สนใจกูสนใจแค่ฆ่าแต่กูคนเดียวมึงปัญญาอ่อนไปเนี่ยไอ้โถส้วม <laughs> ก็เพราะว่าแกมันเป็นคนที่สำคัญยังไงล่ะโอ้โหสำคัญพ่อดิเออจัดการไปพี่นายมิสหลงถ้ามันไม่จัดการนายนายก็จัดการไปโอ้โหคนอย่างมันอ่ะมันไอ้โถส้วม skibidi มันโถจักจอกจริงๆครับท่านมา เอามันตายยังยังไม่ตายครับท่านโอ้โหนึกว่ามันจะตายหาแล้วมาเลยจังหวะนี้เออมาลุมหมาหมู่ครับเอาจังหวะนี้หมาหมู่ลุมไปแล้วมาท่านั้นกูช่วยแล้วกัน นายมิสหลงมาเลยอื้อ มือเอาแล้วจังหวะนี้พี่แกโอ้โหแม่งอืดจริงนะ สงสัยน่าจะเป็นตัวหัวหน้ามันนะหัวหน้าแม่งอืดจริงครับท่านผู้ชมอ่าฮ่าฮ่าแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้กระจอกเอ้ย แกมันกากจริงๆมึงนั่นแหละกากไอ้ควายนี่ไงมาด่าพวกเรากากเหรอไอ้โถส้วม skibidi น่ารังเกียจนี่มึงเจอ combo กูรัวๆหน่อยไหมนี่ครับไมค์สิ่งที่เกม Roblox ทำอะไรก็คือ combo นั่นเองครับนี่มึงเจอ combo ตีกูรัวหน่อยนี่ไงเป็นไงเป็นไงเป็นไงมึงเออตายสักทีโอเคครับมันไม่ได้เป็นฝีมือกูหรอกเพราะว่าพี่แกนี่จัดการไปตั้งสามตัวแล้วแต่ขอบคุณนะที่แกเหลือให้ฉันบ้างไม่เป็นไรครับท่านผมเหลือให้ท่านอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวท่านก็มาว่าผมอีกเอออย่างน้อยมึงก็ได้ฟังคำสั่งที่ฉันพูดนี้ก็ดีแล้วที่เองฟังคำสั่งฉันนะนายมิสหลงใช่แล้วอ่าตามกูมาเลย โอเคครับเรากำจัดแม่งได้สักทีครับโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใครโทรมาเนี่ยครับฮัลโหลครับบอสเออว่าไงเห็นเองเห็นสมาชิกใหม่ยังอ๋อผมเห็นตั้งนานแล้วครับเออนั่นแหละนายมิสหลงก็ช่วยดีนะเดี๋ยวฉันจะเอาโอนนี้ทั้งสองคนให้ครับให้ประมาณหนึ่งพันสองพันล้านเลยนะโอนให้เข้าบัญชีแค่หนึ่งคนละหนึ่งล้านโอเคขอบคุณครับบอสโอเค เราได้เงินหนึ่งล้านแล้วเราจะทำไงต่อครับคุณ คุณไมเคิลเราก็กลับบ้านไปเลี้ยงฉลองครับท่านรออะไรครับมาเลย หลังที่เราจัดการเอโถส้วม skibidi สี่ตัวได้แล้วเราก็มาฉลองเลยครับ ไปเลย หลังที่เราจัดการมันได้เนี่ยเราก็รีบกลับบ้านเลยครับรออะไรครับ ไม่แน่มันอาจจะมาใหม่ก็ได้นะไอ้ skibidi โถส้วมเนี่ยเอา เดี๋ยวพี่แกมึงอย่าพึ่งดิ โหนี่ครับเกม Minecraft ก็ต้องเป็นเกมต่อตัวในตำนานนะที่ใครๆก็ต้องเคยเล่นอย่างแน่นอนครับ เพราะว่ากูใช้บล็อกดินในการต่อตัวเองมาเลยพี่นายมิสหลงตามกูมา มาเลยจังหวะนี้เออเดี๋ยวมึงค่อยตามที่หลังแล้วกันมาเลยกูขึ้นรถแม่งเลย ไหนไหนในที่สุดแล้วก็จัดการมาได้สักทีครับโอ้โหก่อนจะจัดการมาได้ พี่แกนี่แม่งเปิดก่อนเลยครับท่านผู้ชมนี่กูนี่อย่างฮาเลยพี่นายมิสุหลงเปิดก่อนแม่งได้ตั้งสามตัวแต่กูเปิดได้แค่หนึ่งตัวเองเอออย่างน้อยก็ดีละที่เหลือให้อย่างน้อยมันก็เหลือให้กูนี่หว่าโอเค ปะกลับบ้านเลยเรา ไปฉลองกันดีกว่าครับ มา คุณนายมิสุหลงไปไหนละ เอาเดี๋ยวนายมิสุหลงไปไหนอะ เอาพี่แกไม่มาละ เฮ้ยเดี๋ยวพี่แกไปไหนเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหล นายมิสหลง โอ้โห กูต้องเรียกมึงมาแล้วสินะ มึงนี่มาจริงๆนะแต่มึงไปไหนของมึงเนี่ยไอ้นายมิสหลงโอ้โหมึงกลัวสตีแล้วมาดิกูต้องเรียกมึงมาแล้ว กูไม่น่าขับรถแม่งไปเลยว่ะเพราะว่าถ้าขับรถไปแม่งเอ้าพี่แกมาแล้วโอ้อะไรของมึงเนี่ยจู่ๆมึงก็ว้ามาหากูอะไรของมึงเนี่ยเอาขอโทษครับท่านที่ทำให้ท่านเสียเวลาเออไม่เป็นไรหรอกมึงมาบ้านกูเลยมะ โอ้โหไหนๆก็จะจบภารกิจละ ปะ ฉันจะให้แกอยู่ในบ้านฉันตลอดกาลนะขอบคุณนะที่เองช่วยอ่ะไม่เป็นไรหรอกครับผมช่วยเพื่อความยินดีอยู่แล้วครับคุณไมเคิลโอเคปะกลับบ้านแยกย้ายแยกย้ายนอนกันเถอะไปแล้วนะเจอกันใหม่ โอเค อืม นายมิสหลง แกนี่ก็ทำดีมากนะแต่สิ่งที่ไม่ดีคือมึงแย่งคิวกูชิบหายแย่งตั้งสามมึงได้ตั้งสามคิวแต่กูได้แค่หนึ่งคิวเองชิบหายโอเคเออ อย่างน้อยก็แยกย้ายมาเรามานอนเรามาซ้ำจูจีกันดีกว่าโอ้โหมึงจะจูจีมึงกูอย่างฮามไอ้ไรของมึงเนี่ยมึงเป็นเกย์ไหมเนี่ยเออพวกเราเป็นเกย์แล้วมาเลยเดี๋ยวเจอกันนะมาเลยมาเลยนายมิสหลงมาเรามาเป็นเกย์กันเถอะโอ้โหมึงนี่จะมีอารมณ์เกย์แล้วครับเนี่ยกูอย่างฮามาเลย คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะช่วงนี้ผมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับ มาเลยพี่นายมิสหลงมาเลยมาเร็วมาเร็ว โอเคไปละ เจอกันที่นอนนะจ๊ะ